ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาเอาของฟรีกันอีกแล้วเนาะนะครับ ของฟรีในวันนี้นะครับ ที่ผมจะพามาเอาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยนะครับ นี่ของฟรีมาใหม่อีกแล้วเนาะ นะ ก็ตามผมเลยเนาะ เนี่ย ตามทำแบบนี้ นี่ครับคือของฟรีเนาะ ส่วนอันนี้ไม่นับนะ เห็นปะ อันนี้ไม่นับนะ ผมรับไปก่อนหน้านั้นแล้ว โอเคปะ เนี่ย คือหมวก เป็นหมวกน้ำแข็งอะครับ เนี่ย เป็นของฟรีมาใหม่เนาะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มีคนให้ดาวเยอะเลย ดูดิ เห็นไหม ผมได้ทำการรับไปแล้วนะครับผมเนี่ย ไอเทมนี้นะครับผมเนี่ย นี่ไง มันเขียนว่าฟรีนะ เราสามารถรับได้ฟรีเลยเนาะ นะ นี่คือของฟรีมาใหม่เนาะ เนี่ย เห็นไหม สามารถมารับกันได้ฟรีเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมได้ทำการรับไปแล้วเนาะ นี่ เนี่ย รูปร่างมันก็จะเป็นเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เป็นหมวกน้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีหน้าตาอยู่ตรงกลางเนาะ เนี่ย เห็นไหม เป็นหน้ากากน้ำแข็งนะครับ โอเคนะครับผม ชื่อของฟรีมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ เนี่ย โอเคครับ แล้วใครเข้ามาใหม่แล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราสามารถรับได้ฟรีเนาะ โอเค แล้วกันนะครับ โอเค โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นคลิปผมเป็นก่อนใครเลยนะ โอเคปะ ส่วนถ้ามีของฟรีมาใหม่อีกนะครับ ผมจะรีบมาทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีฮะ